เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะฮะกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยและในตอนนี้คุณอยู่กันในช่วงของกิจกรรม Global Campaign 2025 นั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมใหม่สดๆร้อนๆในช่วงนี้กันเลยนั่นเองครับกับด่านที่เรียกได้ว่าณปัจจุบันน่าจะเป็นด่านที่ยากที่สุดนะตอนนี้กันละกันนะให้ว่ายากแล้วก็กวนส้นเท้ามากที่สุดด้วยนั่นเองครับกับด่านเก็บออฟของเหล่าตัวละครใหม่ในช่วงกิจกรรมนี้นั่นเองครับเป็นเบจิโต้แล้วก็ซามัตโรเซนะซึ่งด่านวันนี้ที่เราจะมาเล่นกันก็จะเป็นโรเซซามัตนั่นเองนะต้องเรียกได้ว่านะตอนนี้น่าจะเป็นด่านที่ปวดหัวมากที่สุดเลยนั่นเองเพราะว่าด่านเนี่ยมีความกวนโอ้ยเราสุดๆนะแถมตัวละครที่พาผ่านจริงๆเนี่ยมันดันกลายเป็นตัวใหม่นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าในรอบนี้เราจะมาแชร์เทคนิคในการเล่นโดยที่คุณยังไม่มีตัวใหม่นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าจริงๆแล้วผมมีทีมอยู่ประมาณ3ทีมให้พวกคุณได้เลยแต่ว่า2ทีมเนี่ยมันเป็นทีมที่ต้องมีตัวใหม่กับทีมที่ล็อกตัวละครนั่นเองครับซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกนะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ไม่มีตัวใหม่นั่นเองก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะโดยตัวด่านเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นระดับความยาก3อันนะซึ่งแน่นอนว่าผมจะไม่ลง2อันแรกเพราะ2อันแรกเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเพราะว่าบอสเหมือนกันแต่ว่าในแง่การเล่นเนี่ยมันง่ายขึ้นเพราะบอสไม่ได้อึดขนาดนั้นวันนี้เราจะมาเล่นในระดับสูงสุดเพราะว่ามันยากที่สุดนั่นเองนะครับอ่ะทีมหน้าตาทีมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคนที่ไม่มีตัวละครตัวใหม่นั่นเองนะครับเราก็จะทำการใช้ทีมโดยการยืมเพื่อนตัวใหม่นั่นเองนะครับแต่จุดสำคัญเลยสิ่งที่คุณควรมีย้ำนะฮะว่าควรจะมีก็คือโกจิต้า10 ปีเบจิโต้10 ปีและ7 ปี2ตัว EZA นั่นเองนะส่วน2ตัวท้าย <coughs> ต้องบอกก่อนว่า2ตัวท้ายเนี่ยอาจจะพลิกแพลงกันได้ในระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับนั่นก็คืออย่างสมมติว่าถ้าคุณไม่มีโกเทงเนี่ยหรือโกจิต้า Super EZA เนี่ยคุณก็สามารถใช้เบจิโต้ Super EZA ได้แต่ต้องบอกก่อนนะว่าไอเนี่ยมันมีข้อเสียนิดหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะ Super EZA มาดีโคตรๆเลยแต่มันดันส่งผลเสียร้ายโคตรโคตรต่อด่านนั่นเองนะเพราะว่าในด่านเนี่ยต้องบอกก่อนว่าซามัสเนี่ยเอ้ยไม่ใช่โรเซ่ไอเจ้าโรเซ่เนี่ยทุกๆครั้งที่โรเซ่มันโดนตีมันจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆและเมื่อไอโต้เนี่ยมันโดนตีมันจะสวนแน่นอนครับว่าไอเนี่ยมันทำ damage กับโรเซ่หนักมากแต่ปัญหาคือโรเซ่มันก็ตีเรากลับมาแรงโคตรๆด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่จะใช้เจ้านี้ได้เนี่ยคุณจะต้องจัด roll ที่ดีมากๆ item ดีโคตรๆแล้วก็วัดดวงวัดใจกันสุดๆไปเลยนั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่แนะนำถ้าใครไม่มีก็ใช้ได้แต่ก็วัดใจกันนิดนึงนะครับตัวต่อมาที่อีกตัวที่แนะนำก็จะเป็นโกจิต้า9ปีนะแต่ว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันจะมีข้อเสียใหญ่เลยคือถ้ามันไม่ได้แปลงร่างเนี่ย <coughs> มันจะวุ่นวายสุดๆเลยเพราะว่ามันจะโดนตีและเจ็บโคตรๆนั่นเองเพราะว่ากว่ามันจะแปลงร่างได้เนี่ยมันต้องเป็น turn 4ที่ตัวละครตัวนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าตัวละครตัวนี้ไม่ได้แปลงร่างนะผมบอกเลยนะหนังชีวิตครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวทางเลือกที่พอจะใช้งานได้ นิดนึงก็แล้วกันนะ ตัวต่อมานะฮะที่แนะนำแน่นอนเลยว่าย้ำเลยฮะว่าตัวนี้โคตรจะแนะนำเลยคือโกเทงครูซนั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าไอโกเทง3เนี่ยเป็นตัวที่โคตรจะอภิมหาแห่งความดีสุดๆไปเลยเพราะว่าตัวละครตัวนี้สามารถ nullify Ki Blast ได้นะและทั้งด่านเนี่ยมัน Ki Blast ทั้งคู่เลยและเมื่อตัวละครตัวนี้กัน Ki Blast ได้เนี่ยเมื่อ Ki Blast มันทำงานใช่ไหมครับมันจะได้ defense เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยฮะได้ reduce 77แล้วก็ถ้าตรงนี้ติดขึ้นมา defense ติดมันก็จะโดนตีไม่เจ็บเลยแต่ นั่นก็เป็นข้อเสียฮะเพราะว่าไอ้ก้อนพวกนี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเท้งเนี่ยมันโดนไม้ตายมันก็เลยส่งผลให้ว่าไอ้เท้งเนี่ยมันโดนธรรมดาไม่ค่อยรอดสักเท่าไหร่นั่นเองครับแต่ว่าถ้ามันโดนไม้ตายขึ้นมาเนี่ยมันจะเก่งโคตรๆเลยนั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนั่นเอง ส่วนอีกตัวแน่นอนนะว่าก็หยิบมาใช้บ่อยๆก็จะเป็นโกจิต้าตัวนี้ฮะก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่ทำ damage ได้ดีแล้วก็มีเรื่องของ CC ในการ lower attack ด้วยนั่นเองแต่ก็บอกว่ามันไม่ได้ดีเวอร์ขนาดนั้นนะเพราะว่าการ lower attack เนี่ยมันส่งผลว่ามันต้องตีพอมันต้องตีตัวที่เรา lower ได้จะเป็นโรเซซึ่งโรเซเมื่อโดนตีมันก็ตีแรงขึ้นก็ถือว่าช่วยได้แบบกุ้มกิ่มนิดนึงแต่ว่าข้อเสียใหญ่นะฮะไอ้นี่ทนไม้ตายไม่ได้เลยจริงๆหลายๆตัวละครในด่านก็แทบจะทนไม้ตายไม่ได้เลยนะฮะมาต่อกันเรื่องของบอสนะฮะก็แน่นอนว่าบอสเนี่ยโรเซเมื่อทุกครั้งที่โรเซโดนตีเนี่ยโรเซก็จะถึกขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นโคตรโคตรด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เราสามารถ lower attack ได้แต่ อย่างที่บอกนะว่าทุกครั้งที่เรา lower ได้เนี่ยมันก็จะตีแรงขึ้นไปด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าวุ่นวายมากที่สุดตัวต่อมานะฮะไอ้สามารถนะฮะไอ้คุณสามารถตัวนี้นั้นสามารถล็อก roll เราแล้วก็ burn เลือดเรา 50,000 ทุกครั้งที่เข้า turn มาแล้วมีไอ้บักไอ้หมอเนี่ยแหละไอ้หมอนี่นะก็เรียกได้ว่าทำให้ปวดหัวในการเล่นนะความยากหลักๆเลยไปตกตรงที่ว่าเราดันโดนไอ้หมอนี่ล็อก roll และมันเป็นตัวที่เราไม่สามารถ CC ในเรื่องของ lower attack หรืออะไรต่างๆได้เราทำได้แค่ lower def นั่นเองนะก็เลยส่งผลให้ว่าต่อให้คุณกดไอเทมเนี่ยบางทีก็ยังโดนมันกระทืบได้แบบไส้ปิ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าในการเล่นทีมที่ผมเอามาณตอนนี้นะย้ำนะฮะควรฆ่าไอ้เจ้าสามารถก่อนเลยเพราะว่ามันทำให้เราเล่นได้ลำบากมากขึ้นนั่นเองนะถ้าเราข้ามได้เราจะเล่นได้อย่างสบายขึ้นเลยต่อมาฮะสิ่งที่แนะนำว่าควรจะต้องใช้และควรโคตรโคตรเลยนั่นก็คือ ฟิล์มครับคุณหยิบฟิล์มไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นฟิล์มอะไรต่างๆที่ buff โกแฟม buff Powerlet Beyond Super Saiyan อะไรอย่างเงี้ยROG 3-4 turn ใส่ไปเลยครับคุณใส่ไปเลยหรือไอเทมอย่างบลูมาที่แบบมาช่วยรีลงรีเลือดตอนเลือดเราน้อยใช้ไปให้หมดนะครับคุณต้องผ่านให้ได้เพราะฉะนั้นแนะนำว่าฟิล์มเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดเพราะมันจะทำให้ตัวละครในทีมเราตีแรงโคตรๆไออย่างผมเนี่ยผมเลือกฟิล์มโกแฟมมาตัวละครที่ได้ผลพวงจากโกแฟมก็จะมีของ10 ปีแล้วก็ตัวใหม่นั่นเองนะครับส่วน7 ปีอย่างอื่นๆเนี่ยมันทนมือทนเท้าได้นั่นเองนะครับแต่ ต้องบอกว่าลืมพูดด้วยว่า7 ปีเนี่ยมันทนได้แค่ turn แรกนะสำหรับการโดนตีไม้ตายแล้วก็ตีธรรมดาถ้าเป็นในช่วง turn 3 turn 4เนี่ยเรียกได้ว่าว้าวุ่นแล้วนั่นเองครับและสิ่งต่อมาที่เรียกว่าเราใช้กันบ่อยๆเลยก็อาจจะเรียกว่าช่วงนี้ผมเห่อไอเทมชิ้นนี้เลยนั่นก็คือ ไอเทมหุ่นกระป๋องนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ดีมากๆเลยนั่นเองสำหรับการใช้ในด่านนี้แต่ก็มีข้อเสียใหญ่ๆด้วยเช่นกันนะอ่ะผมขออธิบายไอเทมชิ้นนี้อีกครั้งหนึ่งฮะไอเทมชิ้นนี้จะทำการ delay turn ของเป้าหมายไป1 turn และทำการ lower attack ของเป้าหมาย 66% 2 turn ก็คือไอเทมชิ้นนี้จะผีให้เรา 1 ครั้งและ lower attack ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าบอสของด่านเนี่ยตัวที่โดน lower ได้มันก็คือเจ้าโรเซนั่นเองก็จะทำให้เราผีโรเซและก็ lower โรเซไปทำให้ใน turn ถัดไปที่โรเซออกมาโรเซจะตีเบามากๆเลยนั่นเองครับแต่ มันมีข้อเสียฮะจำที่คำแรกที่ผมพูดได้ไหมฮะว่ามัน stop 1ตัวนะฮะเนี่ยฮะเขาเขียนว่า delay single target ข้อเสียนี้ก็คือเมื่อคุณใช้ไอเทมชิ้นนี้คุณจะผีได้แค่โรเซแล้วซามัสมันจะยืนอยู่ปกติเลยและซามัสก็ยัง full scale เหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าการใช้ไอเทมชิ้นนี้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนั่นเองนะก็คือเราจะรอดจากโรเซแต่จะไปสวยที่ซามัสแต่ถ้าคุณฆ่าซามัสได้ก่อนที่ตัวละครที่มันทนไม้ตายซามัสไม่ได้มาโดนเนี่ยเราก็จะรอดนั่นเองซึ่งถ้าแน่นอนว่าถ้าคุณไม่ใช้ไอเทมหุ่นกระป๋องเนี่ยคุณก็สามารถใช้เป็นวิสก็ได้เช่นกันนะแต่วิสนี่ก็จะมีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าในสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเองก็ไม่สามารถจะทนได้ดีขนาดนั้นถ้าเราปิดเกมไม่ทันนะผมก็เลยเลือกใช้เป็นหุ่นกระป๋องนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็คือหลักๆในการเล่นโดยที่คุณไม่มีตัวใหม่นะส่วนในการมีตัวใหม่แล้วผ่านสบายเดี๋ยวค่อยทำอีกทีกันละกันนะรอไปก่อนรอไปก่อน <laughs> เขาแปะโป้ไว้ก่อนนะอ่ะอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะสำหรับการเล่นนั่นก็คือต่อไปก็คือการกดเริ่มอ่ะแน่นอนว่ามันสำคัญอยู่แล้วสิไอ้บ้า <laughs> ไม่ใช่นะสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ rotation นั่นเองนะครับ roll ที่ออกมาเนี่ยดีที่สุดเลยนะผมย้ำเลยนะดีที่สุดเนี่ยคุณจะต้องรีแน่นอนแล้วเพราะว่าไม่ต้องกลัวฮะด่านมันไม่เสีย stamina ไม่จำกัดรอบคุณรีได้เรื่อยๆอยู่แล้วการเล่นให้สบายที่สุด 1 คุณจะต้องมีตัวเพื่อนตัวนี้เลยนะให้มันออกมาใน turn ที่ 1 เพราะว่าเมื่อมันอยู่ turn ที่ 1 มันจะสามารถทนมือทนตีนได้ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ 1 หรือตำแหน่งที่ 2 ตรงไหนก็ได้ฮะขอแค่สักที่หนึ่งที่ไม่ใช่ช่อง 3 เพราะว่าอย่าลืมว่าไอ้สามารถเนี่ยมันล็อก role ได้และมันอาจจะทำให้ไอ้เจ้าเนี่ยหลุดตำแหน่งเพราะฉะนั้นดีที่สุดไอ้ตัวเนี้ยควรออกมาแล้วอยู่ใน <coughs> ตำแหน่งที่ 1 หรือตำแหน่งที่ 2 ตัวต่อมาที่ยืนข้างมันเนี่ยจะต้องเป็น10 ปีตัวใดสักตัวหนึ่งหรือเป็นเท้งสักตัวหนึ่งใน 3 ตัวนี้ดีที่สุดนะแล้วก็ไม่ควรจะต้องไปหลุดในตำแหน่งที่ 1 เพราะมันจะเสี่ยงตายนั่นเองส่วน 7 ปีเนี่ยแนะนำดีที่สุดเลยมันออก role 2มันดีที่สุดหรือตำแหน่งที่ role 1แต่ให้มันไปยืนช่อง3อะเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปแวบๆนึงแล้ว 7 ปีเนี่ยมันสามารถยืนตำแหน่ง 1 ได้เพราะว่า turn แรกที่มันออกมาเนี่ยมันมีการ์ด7 turn ใช่ไหมจุดสำคัญที่สุดเลยคือ reduce 77% การมี reduce 77% ของ 7 ปีเนี่ยมันก็เลยทำให้ 7 ปีในครั้งแรกที่ออกมาเนี่ยมันสามารถทนมือทนเท้าได้เลยมันโดนธรรมดาได้มันโดนไม้ตายได้มันโดนได้ทุกอย่างนะมันจะปลอดภัยโคตรๆแต่เมื่อเข้าใน turn ถัดไปที่วนมาเนี่ยนั่นแหละฮะหายนะเพราะว่ามันเริ่มทนอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่า reduce 77 มันหายนั่นเองเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่า 7 ปีเนี่ยตอนวนใหม่ทีมันอยู่ turn 4มันจะแปลงร่างพอมันแปลงร่างมันก็จะยังทนมือทนตีนได้นั่นเองครับที่เหลือก็ไปวัดดวงวัดใจกับการเกิด roll นั่นเองซึ่งก็บอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้อาจจะรี roll หลายรอบจนกว่าจะได้ roll ที่ perfect นั่นเองอ่ะเริ่มกันที่ครั้งแรกแล้วเดี๋ยวผมอธิบายว่าเราจะดูกันยังไงกันแล้วกันฮะ อ่ะต่อมาสิ่งที่เราเห็นแล้วนะว่า roll ที่เราเห็นให้คุณกดตรง ต้องชี้ยังไงในกล้องอย่างนี้อ่ะตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่นิ้วผมชี้เลยตรงนี้ตรงนี้ก็คือตรงขวาล่างนั่นเองนะครับให้คุณกดเข้าไปอ่ะสิ่งที่ผมสอนก่อนนี้เลยก็คือ 1ตำแหน่งที่ 1ตำแหน่งที่2เนี่ยให้คุณเรียงเลยตั้งแต่บนลงล่างนะฮะก็คือตัวแรกก็จะ3ตัวแรกจะโผล่มาใน turn ที่ 1 แล้วก็เรียงเลยฮะ roll ที่ 1 roll ที่ 2 แล้วก็ roll ที่3อ่ะใน 3 ตัวต่อมาก็จะเป็น turn ที่ 2 ก็เรียงกันเลยฮะตำแหน่งที่ 1ตำแหน่ง 2ตำแหน่ง 3 และตัวสุดท้ายจะเป็นตัวที่วนมาใน turn ที่ 3 นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าพอเล่นได้กันแล้วกันนะเราจะลองกันดูนะฮะว่าเราจะโดนล็อก roll ตรงไหนซึ่งดีที่สุดอย่างที่ผมบอกว่าถ้าตอนเนี้ย เรามี 7 ปี ถ้าโดนล็อก roll ที่ 3 ก็ถือว่าโอเค ถ้าโดนล็อก roll ที่ 1 วาวุ่นนิดหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะลองลุยกันดูก่อนนะ ซึ่งก็ถ้ามัน <coughs> ออกมาไม่ค่อยดีผมก็เดี๋ยวจะรีหรือถ้าตายเดี๋ยวก็จะรีแล้วเล่นให้ดูทีฮะอ่ะมาฮะก็อย่างที่บอกนะว่าเราจะโดนล็อก roll กันก่อนมา โดนช่อง3นะฮะเพราะฉะนั้นผมจะยังไม่กด item ฟิล์มทำงาน และผมจะเอาตัวใหม่ยืนตรงนี้ และก็เอาไว้ช่อง3ไม่สิต้องเรียกว่าเราเลือกตีที่ซามัสนะครับผมไป แล้วก็เอา 7 ปีเนี่ยเล็งของซามัสไปเลย ตีแต่ซามัสนะฮะย้ำตอนนี้เราตีแต่ซามัสเพราะว่าทุกตัวละครของเราใน turn นี้มันทนมือทนเท้าได้หมดเลยโอเค และเดี๋ยวใน turn ถัดไปเราก็จะใช้หุ่นกระป๋องนั่นเองนะครับก็มาหวังแค่ว่าหุ่นกระป๋องเนี่ยจะ ไม่สิต้องบอกว่าใน turn หน้าเราจะไม่โดนล็อก roll นะแต่ต้อง ถือว่ายากนะเอาจริงๆการไม่มีตัวใหม่ในด่านนี้ถือว่ายากมากๆระดับหนึ่งซึ่งไอ้วิธีที่เราเอามาเนี่ย รู้ว่าผมไม่ได้ย้ำหรือเปล่านะต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นวิธีผ่านที่น่าจะเรียกได้ว่าดีที่สุดสำหรับคนไม่มีตัวใหม่แต่ก็ไม่ใช่วิธีที่เรียกได้ว่าผ่านได้ในระดับ 100% ขนาดนั้นนะครับก็เรียกได้ว่ายังมีความยากอยู่ตัวใหม่ตีไปเบิ้ลติดหน่อย ดีเบิ้ลติดไม่ตายก็ ดีที่สุดก็คือเราต้องฆ่าซามัสให้ได้ภายใน3 turn นะเพราะว่าหลังจากเนี้ยโรเซก็จะว้าวุ่นขึ้นไปเรื่อยๆ เราต้องเชื่อในตัวเพื่อนนะแน่นอนว่าตัวเพื่อนเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่แบกของเราโคตรๆดีมากว่าเราโดนไม้ตายไปกองๆที่ซามัสนะ ตัวใหม่เพื่อนแทงได้หลบได้นะครับถือว่าเป็นตัวที่สำคัญโคตรๆเลย แล้วก็หวังไป7ปีให้มันตีไปเราต้องฆ่าซามัสให้ได้ไวที่สุดนะจริงๆวิธีผ่านอีกทีนึงก็ ใช้ ซามัสไม่ถึงต้องบอกว่า LR โรเซม่วงก็แล้วกันว่าตัวนั้นน่าจะเป็นตัวที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งในช่วงนี้นะฮะ อ๋ออีกตัวหนึ่งที่ผมลืมแนะนำก็คือเบจิโต้ใช่ไหมเบจิโต้5ปี ที่ผมไม่ค่อยแนะนำเบจิโต้เนี่ยเพราะว่า โรเซมันตีหมู่ได้ฮะด่านนี้โรเซมันตีหมู่ได้ซึ่งเบจิโต้เนี่ยถ้าเขาไม่ได้ตีตำแหน่งที่3เนี่ยเขาจะไม่มีหลบนะก็คือต้องเริ่มตีก่อนนั่นเองก็เลยไม่ค่อยแนะนำเบจิโต้เท่าไหร่แต่ถ้าจะใช้เบจิโต้จริงๆอ่ะสิ่งที่คุณจะต้องใช้เลยก็คือคุณจะต้องมีผีฮะเพราะว่าเบจิโต้เนี่ยถ้ามันไม่ใช้ผี <coughs> มันโดนโรเซตีตายครับผมเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นเบจิโต้5ปีคุณจะต้องใช้ผีหรือหุ่นกระป๋องแบบนี้ก็ได้นะเพื่อเอามา ให้รอดจากโรเซเท่านั้นนั่นเองนะครับนี่เป็นจุดสำคัญก็เป็นจุดเสียของเบจิโต้นะถึงแม้ว่าเบจิโต้จะได้ boost 5ปีมาเหมือนกับของโรเซม่วงนะแต่ข้อเสียมันหนักกว่าโรเซม่วงนิดนึงเพราะว่า1คือแพ้ทางโรเซด้วยแล้วก็ในเรื่องของหลบก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่และ damage ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นถ้าเทียบกับของโรเซม่วง LR โรเซม่วง LR จะได้เปรียบนิดนึงครับเพราะว่ามันเป็นสีม่วงและมันทำ damage ได้มหาศาลด้วยแล้วก็ยังชนะทางของซามัสทำให้ปิดซามัสได้ไวโคตรๆด้วยนั่นเอง ประมาณนั้นนะสำหรับตัวอีก2ตัวที่แนะนำก็แล้วกันนะ ลุยกันต่อนะฮะก็แน่นอนว่า ตอนนี้เราต่อซามัสไปได้ไปในยังไม่ถึง1 ใน 4ของเลือดมาเลยอันนี้บอกว่าด่านเนี่ยมันยากมากเพราะว่าบอสเนี่ยตีแรงและบอสถึกโคตรๆเราเลยต้องหา trick เล็กๆในการเล่นก็คือจัด roll นั่นเองครับ roll เป็นอะไรที่สำคัญที่สุดนะเพราะว่าบอสมันดันล็อก roll เรานะมันก็เลยทำให้เราเล่นยากนิดนึงคือจริงๆไม่ใช่ว่าตัว10 ปีมันทนไม่ได้นะแต่10 ปีเนี่ยมันบิวไม่ทันนั่นเองนะฮะเราเลยต้องเหลี่ยมในการใช้ของนิดนึงอย่างใน turn หน้านะสิ่งที่ผมหวังมากที่สุดเลยก็คือเราจะไม่โดนล็อกช่อง1เพราะถ้าเราโดนล็อกช่อง1เนี่ย โกจิต้า10 ปีทนไม่ได้นะฮะสำหรับการโดนสกิดช่องแรกนะฮะถึงแม้ว่าจะมีการ์ดและ defense อยู่ที่ 600,000 นะฮะโดยประมาณอันนี้เพราะว่าอันนี้ผมปลดถ้าไม่ปลดก็จะน้อยกว่านี้นิดนึงอ่ะเพราะฉะนั้นโดนล็อกช่องแรกจริงๆซะด้วยนะแต่เหมือนว่าช่องแรกจะเป็นโดนตี1ทีอ่ะเพราะฉะนั้นผมจะยอมเสี่ยงกันละกันนะฮะมันฮิว1ทีแล้วมันตี1ทีก็จะลองเสี่ยงดูเพราะว่าตรงนี้ถ้าเราไม่โดน ผมเรียกว่าไม่โดนไม้ตายดักหน้าเราก็รอดนั่นเองนะครับทีนี้เทคนิคที่เราจะใช้นะฮะนั่นก็คือให้คุณเลือกนะฮะเลือกเป้าหมายที่ตีเป็นโรเซแล้วคุณกดหุ่นกระป๋องไปเลย หุ่นกระป๋องเนี่ยก็จะทำการผีของโรเซไปและ turn หน้าโรเซก็จะตีเบาด้วยตอนนี้เราก็หวังแค่ว่าช่องแรกเนี่ยเราไม่โดนไม้ตายถ้าเราโดนไม้ตายผมบอกเลยว่าเราคุยกับรากมะม่วงได้เลยฮะเราตาย มาแล้วก็กดไป10 ปีเอา10 ปีมาตีอย่างนี้ แล้วก็เอาเท้งตี สิ่งที่หวังมากที่สุดก็มีแค่นี้นะฮะก็คือเราไม่โดนไม้ตายดักหน้าอ้อลืมเราโดนไม้ตายดักหน้าเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะตายแล้วเดี๋ยวผมจะรีเลยก็แล้วกันนะถือว่าเราดวงซวยกันนั่นเองนะครับ ยังไงก็ตายฮะโดนไม้ตายยังไงก็ตายฮะกดวิสยังไงก็ตายได้เหมือนกันนั่นเองมาเดี๋ยวไปรีกันก่อน เอาละฮะก็กลับมาอีกครั้งนะฮะก็รีโลจนได้แบบที่เราต้องการแล้วนั่นเองนะอันนี้ก็จริงๆก็ยังไม่ใช่แบบที่ต้องการมากขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าพอเล่นได้นั่นเองนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะซึ่งอันนี้โดนล็อกโลที่ช่อง1นะครับผมก็จะใช้เทคนิคเล่นเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะอย่างที่บอกว่า7ปีเนี่ยมันยืนช่องแรกเนี่ยมันได้อยู่ในครั้งแรกที่มันออกมานะฮะนะเราก็หวังแค่ว่าเราฆ่าไอ้เจ้าซามัสให้ได้ไวมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับก็เบิ้ลไปเยอะๆฮะแน่นอนว่าตอนเนี้ยผมพูดได้ตรงๆเลยว่าไอ้ตัวที่มันแบกเราแบบโคตรๆเลยเนี่ยมันคือตัวเพื่อนนะ แล้วเดี๋ยวนะตอนวนกลับมาถ้าเราเล่นเนี่ยยังไงเราก็รอดอยู่ดีนะฮะ <coughs> มันเป็นตัวละครที่สำคัญจริงๆนะเพราะว่ามันแทงได้มันหลบได้มันอึดมันตีแรงโคตรๆอย่างเงี้ยคือถ้าใครมีตัวใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณจะผ่านได้ง่ายมากขึ้นเพราะคุณจะตัดปัญหาช่องหนึ่งที่ตัวละครมันโหวกๆไปอย่างของผมที่ใช้โกจิต้าแดงอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ฮะ หรือถ้าง่ายที่สุดเลยก็คือมีโรเซถ้ามีโรเซจะง่ายมากๆครับก็ spoil ก่อนแล้วกันนะว่าสำหรับคลิปหน้าที่จะทำจะเป็นทีมของฝั่งโรเซแบบมีตัวใหม่เลยซึ่งการที่คุณมีโรเซเนี่ยมันจะทำให้ผ่านได้ง่ายเลยเพราะว่าตัวละครที่ผมแอบปอยอีกนิดนึงเหมือนกันก็คือโรเซ LR ณตอนนี้ที่ได้ boost มามันทำให้เราสามารถใช้ trick แบบนี้แล้วผ่านได้ภายในแค่ พริบตาเดียวเลยนั่นเองนะแล้วก็ตัวฟรีโครนของโรเซแม่งเก่งโคตรโคตรเลยทำให้แค่มีโรเซด่านนี้ก็จะกลายเป็นขนมเลยนั่นเองก็จะแบบว่าคุ้มค่ากับที่ผมเปิดบาร์แล้วก็มาลงด่านหาออฟผมจะได้ออฟได้ง่ายๆด้วยอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก็แน่นอนว่าด้วยความที่ตัวใหม่เราก็ไม่มีเงี้ยเราก็ต้องเหนื่อยกันนิดนึงอ่ะเห็นไหมฮะว่าในฝั่งของ7ปีเนี่ยถ้า turn แรกออกมาเนี่ย reduce 77% เนี่ยยังคงช่วยเหลือให้เขาสามารถทนเท้าได้ทุกอย่างนะว่าสามารถตีแรงขนาดไหนโรเซตีแรงอะไรก็ตีไม่เข้า7ปีในครั้งแรกที่7ปีออกมานั่นเองครับจะแตกต่างกันเราตัวละครอื่นๆไม่ว่าจะเป็น10ปีที่ถ้าโดนอะไรก็จะลำบากนิดนึงอย่างของฝั่งโกจิต้าเนี่ยยังพอทนซามัสหลังยิงได้แต่ว่าอย่างของเบจิโต้เนี่ยถ้าเขาไม่ได้ยืนในตำแหน่งที่2เนี่ยก็เรียกได้ว่าทนซามัสไม่ค่อยได้เพราะซามัสมันตีแรงฮะอย่างที่ผมบอกว่า item เนี่ยก็เลยมี2ทางให้ใช้ก็คือหุ่นกระป๋องซึ่งผมเนี่ยเลือกใช้หุ่นกระป๋องหรือวิสคุณเอามารอดได้เหมือนกันนะแต่ว่าในสุดท้ายแล้วอ่ะเราเองวิสเนี่ยมันก็ไม่ใช่ item ที่มันทนมือไอโรเซได้นั่นเองนะครับในหลายๆตัวละครบางตัวแม่งก็ดันทนโรเซไม่ได้ด้วยนั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกจุดที่เศร้านิดนึงนะแต่ว่าถ้าคุณบิวทีมดีๆเลยนะบิว role บิวตำแหน่งอะไรดีๆแล้วฆ่าซามัสได้ไวนิดนึงอ่ะวิสจะเป็น item ที่ดีมากๆนะฮะแล้วก็ เทคนิคการใช้วิสนี่ผมก็แนะนำว่าให้ทำเหมือนกับที่ผมทำตอนนี้คือ turn ที่1เนี่ยไม่พยายามเลยนะออก role ดีๆแล้วไม่ต้องใช้ item มันจะดีที่สุดการที่คุณได้ใช้วิสใน turn 2เนี่ยมันจะทำให้มันยืดระยะเวลาของ item ก็คือคุณสามารถใช้วิสไปยาวๆได้ถึงประมาณ turn 5มันก็จะปลอดภัยโคตรๆด้วยนั่นเองนะยิ่งคุณมี7ปีใน turn ที่2อะไรเงี้ยตอนวนมาอีกทีใน turn 5 7ปีเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการหลบการสวนไม้ตายอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้มันรอดในฝั่งโรเซได้ด้วยนั่นเองก็ถือว่าการจะเล่นอันนี้ item ก็จุดสำคัญการจัด role เป็นอะไรที่สำคัญที่สุดนะก็ช่วยไม่ได้นะไม่มีตัวใหม่นี่หว่าอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> ก็สู้ๆนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตัวใหม่นะแต่ไม่ต้องกลัวนะว่าแบบเปิดไม่ได้ตัวใหม่แล้วผมจะไม่ผ่านด่านเลยอย่างนั้นเหรอก็ชุ่มเหลือเกินไม่เป็นไรไงเราก็ผ่านได้อยู่แล้วครับผมเอาเทคนิคดีๆมาแชร์ให้พวกคุณอยู่แล้วเสมอ <laughs> ของดีเสมอมา turn นี้นะก็ได้ roll แบบที่ผมสบายใจโคตรๆด้วยวู้เรียกได้ว่ารอบนี้โคตรของโคตรดีเลยอ่ะผมก็จะใช้ไปเลย สำหรับหุ่นกระป๋องนะฮะก็ที่ผมบอกดีมากๆเลยก็คือโกจิต้าเนี่ยโดนล็อกและโกจิต้าไม่โดนตีด้วยนั่นเองนะเพราะว่าผมบอกไว้เลยนะโกจิต้าเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดีโคตรๆด้วยเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะมันทนมือไม่ได้เว้ยมันทนมือทนเท้าไม่ได้อะที่เหลือก็เทงนะฮะก็แน่นอนว่าอย่างที่บอกนะฮะเทงเนี่ย <coughs> ในการโดนตีธรรมดาเนี่ยบอกเลยว่าเทงเนี่ยสะดุ้งนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นในแง่ของโดนไม้ตายก่อนเทงก็จะปลอดภัยโคตรๆเลยนะโกจิต้าก็เก็บไปนิดนึงนะทำ damage ได้นิดหน่อยนะโอเค โดนไม้ตายก่อนเลยดักหน้าไปเลย เนี่ยเห็นไหมฮะว่าเท้งมันโดนธรรมดาโคตรแรงแต่ถ้ามันโดนไม้ตายปุ๊บมันยิ้มเลยมันยืนยิ้มรอเลยตอนนี้มันจะถึกโคตรๆเพราะว่า reduce damage 44% มาทำงานแล้วเมื่อกี้ defense ไอ้รูป defense ขึ้นเท่ากับว่าตอนนี้ def 7 7 7 7 7 มันเด้งมาด้วยแล้วเทงก็จะสูงด้วยฮะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อดีแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าแม่งก็เป็นข้อเสียด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าเทงเองเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแบบนี้มันก็เลยทนธรรมดาไม่ได้นั่นเองนะก็ข้อเสียใหญ่ว่าต่อให้ปลดทางมันต้องอาจจะต้องปลดทางแหละอาจจะต้องปลดเยอะกว่านี้เพื่อ ได้ stat ที่มากขึ้นแต่ก็ถือว่าเจ็บปวดและรวดร้าวครับเพราะนั้นกลายเป็นว่าเท้งเนี่ยการเอาเท้งมาเล่นด่านเนี่ยเท้งจะยิ้มเสมอเลยเมื่อแบบว่าเท้งเนี่ยเขาเจอกับการโดนไม้ตายดักหน้าก่อนนั่นเองนะก็อย่างที่บอกนะว่าถ้ามันโดนไม้ตายดักหน้ามันโอเคแต่ว่าถ้ามันโดนล็อกตำแหน่งอื่นมันโดนโรเซตีหมู่มันสะดุ้งฮะ <laughs> มันก็สะดุ้งอยู่ดีเหมือนกันอ่ะซึ่งก็น่าจะได้ฮะ10 ปีเราไม่เบิ้ลนะฮะ10 ปีโต้เราไม่เบิ้ลไม้ตายไปทีหนึ่งต้องหวังให้เบิ้ลไม้ตายเยอะๆนะ ถ้าเบิ้ลไม้ตายแบบรัวๆบ่อยๆเงี้ยก็จะดีมากๆ very good แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งฮะไอซามัสเนี่ยแม่งไอสามารถเนี่ยมันดันฮิวเลือดตัวเอง2.5 ล้านทุก turn ด้วยนะก็เราก็หวังแค่ว่าตัวทีมเราจะทำ damage ได้หนักๆนั่นเอง <coughs> อ่ะโกจิต้านะฮะการันตีติด cri ไอ้ไม่บนไม่ตายแล้วเป็นอะไร ที่เหลือก็ดูนะฮะว่าใน turn หน้าเนี่ยเราจะสามารถ ไม่โดนล็อกช่องแรกไหมถ้าเราโดนล็อกช่องแรกเนี่ยเราตายแน่นอนฮะถ้าโดนช่องกลางก็ยิ้มโอเคนะฮะเราโดนล็อก ช่อง แรกนะครับก็เรียกได้ว่า หายนะแล้ว แต่ว่าเราลองเสี่ยงดูก็ได้ฮะ เพราะว่าเราก็โดนตีเจ็บระดับหนึ่งอ่ะแต่ก็พอได้อยู่ถ้าช่องแรกไม่ใช่ไม้ตาย9 ปียังพอรอดนะฮะไอ้10 ปียังพอรอดแต่ถ้าเป็นไม้ตาย เราตายแน่นอนฮะเพราะตอนนี้ซามัสตีเราไม่แรงมากโอเค300,000นะฮะโชคดีที่ว่าบอลเหลืองเราเยอะโอเคยังไม่ตายเสี่ยงบอกเลยครับว่าอันเนี้ยต้องเสี่ยง เราต้องเสี่ยงสุดๆพอไอ้นี่ตีไปเปิดไม้ตายถือว่าโอเคนะฮะ ที่เหลือก็ คือตอนนี้ยังไงลืมบอกอย่างครับบอสในด่านนี้การันตียิงไม้ตายทุกดอกนะทุก turn คือทุกๆ turn เนี่ยบอสจะยิงไม้ตายอย่างน้อย1ครั้งทุกทีเลยฮะ ก็เลยทำให้เราว้าวุ่นนิดนึงขอแค่อย่างเดียวคือเราไม่โดนดักหน้าแค่นั้นพอตอนนี้โรเซก็จะตีเบามากๆแล้ว ซึ่งตอนนี้โกจิต้าเรายังไงก็โดนไม้ตายนะเพราะว่าซามัสไปกองตีอยู่ช่องแรกนะก็วิธีผ่านก็คือวัดดวงกันสุดๆกับติดหลบเท่านั้นนะโดน <coughs> ไม้ตายนะซึ่งก็ตอนนี้ก็ยังพอจะกุ้มกลิ่มนิดนึงนะเพราะว่า defense กับการ์ดที่มันสูงอยู่มันก็เลยพอรอดอยู่ แล้วก็จะต้องโดนของเสะด้วยใช่ไหมยิงกันมาให้หมดไม่ยิงโอเค ยิงกันมาจัดกันเข้ามาให้แบบ จังหนักกันไปเลยมา ตอนนี้ได้เกือบจะ ตายแล้วอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นอีกนิดหนึ่ง อีกกระนิดหนึ่งจริงๆ ถ้าฆ่าซามัสได้ก่อนเพื่อนไม่เบิ้ลไว้โอเคถ้างั้นก็ซามัสก็จะไปตาย turn หน้านั่นเองนะซึ่ง turn หน้าเนี่ยผมจะใช้ active ของ7ปีไปเลย ตอนนี้7ปีก็โดนโรเซยังไม่เจ็บมากเพราะว่าโรเซโดน lower attack ไปอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ตีโรเซเลยนั่นเองนะนอกจากว่า7ปีเราดันแบบโชว์เท่เลยแบบปัชวิ่งวิ่งหลบเลยอย่างเงี้ย จัดปัชวิ่งหลบมาโชว์สักหนึ่งทีได้ไหมอย่างเงี้ย <coughs> คือจริงๆเราสามารถเอาไอ้นี่ตัวเพื่อนมารับก็ได้นะเอาตัวเพื่อนมาเน้นหลบไปก็รอดได้เหมือนกันแต่ก็ใน turn ถัดไปมันก็จะสุ่มเสี่ยงนิดนึงเบิ้ลรัวๆเลย มา ยิงมาไม้ตายอ่ะจัดมาเลย จัดมาดิยิงมามันยิงอยู่แล้วย้ำนะฮะมันยิงทุกรอบนะฮะตัวละทีตอนนี้เรากดไอ item ไปอยู่ก็เลยทำให้7ปีเนี่ยมันรอดนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมว่า item หุ่นกระป๋องมันช่วยเราตรงนี้ อ่ะพอวนมาตรงนี้นะสิ่งที่เราจะต้องทำเลยนะย้ำเลยฮะว่าเราจะต้องทำตอนนี้มีปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งนะนั่นก็คือ ฝั่งของ โต้เนี่ยมันดันโดน มันแย่น่าเสียดายนิดนึงนะอ่ะ ก็ใช้หุ่นกระป๋องไปเลยนะฮะใช้หุ่นกระป๋องไป เราเสียดายที่ว่าเราดันโดนล็อกช่อง3นะฮะโอเคเพราะนั้นผมก็จะใช้เท้งไว้ตรงนี้เลยแล้วให้เท้งแม่งตีไปเลยเท้งจะไม่กด active นะครับผมแต่ว่าเราจะแปลงร่าง7ปีก่อนเดี๋ยวก่อนนะ คำนวณบอลนิดนึงโอเคตรงนี้ให้เท้งไปก่อนเกือบกดผิดให้มันตีไป เสร็จแล้วแปลงร่าง7ปีไปก่อน turn นี้จะเป็น turn ที่เราฆ่าโรเซได้เลยนะเพราะฉะนั้นผมจะเก็บ active ไว้ก่อนเอา active 7ปีเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวกันนะหาบอลได้เยอะสุดโอเค เสร็จแล้วให้โต้ตีไป ตอนนี้เลือดเราก็เรียกได้ว่าเลือดเราจะหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้น turn หน้าเนี่ยเราโชคดีที่เรามี10ปีวนออกมาเพราะฉะนั้นเราจะไปรีเลือดที่10ปีนั่นเองนะครับมาของดีของดี turn หน้านี้ก็จะเป็น turn ที่เจ้า โรเซตีไม่แรงด้วยเพราะว่าโรเซเนี่ยโดนเรา lower 66% ไปแล้วเดี๋ยวจะมีโกจิต้าแดงโกจิต้าแดงก็จะมาช่วย lower ตรงนั้นด้วยอันเนี้ยมันเป็น combo หุ่นกระป๋องที่น่าจะดีที่สุดเท่าที่ผม เอามาเผื่อแผ่แล้วแต่ก็ต้องวัดดวงครับวัดดวงแล้วก็ข้อเสียใหญ่ของหุ่นกระป๋องก็แน่นอนอย่างที่บอกมาในคลิปก่อนนะว่าหุ่นกระป๋องเนี่ยมันเป็น item ที่ ไม่ได้มีการฟาร์มแบบการันตีว่าได้แน่นอนด้วยด่านที่ฟาร์มเนี่ยมันไม่การันตี drop นะมันเป็นการสุ่มมาซึ่งแน่นอนว่าก่อนที่ผมจะมาทำคลิปอันนี้ด้วยเนี่ยหุ่นกระป๋องผมหมดนะ <laughs> หุ่นผมหมดนะหุ่นผมหมดไปแล้วนะผมก็เลยต้องไปนั่งฟาร์มมาก่อนที่จะได้มาอัดคลิปให้พวกคุณด้วยนั่นเองครับไม่ต้องกลัวเราแชร์เทคนิคผมทำทุกอย่างเพื่อทุกคนอยู่แล้วนะฮะโอเคเราต่อไปนะฮะซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่รู้มาก็คือเหมือนกับว่า <coughs> ในฝั่งของโรเซเนี่ยโรเซไม่ได้ถึกเท่ากับฝั่งของซามัสด้วยมั้งเท่าที่รู้นะ โอเคตีไปเยอะขนาดนี้เลย ก็น่าเสียดายที่ว่าเบจิโต้ตัวนี้มันดันโดนล็อก role เนาะเพราะว่าถ้ามันไม่โดนล็อก role เนี่ยผมก็ยังพอจะเอามันกลับเข้ามาใน role แล้วก็ถล่มตุ๊ปัตตุ๊เป๋กับมันได้สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย น่าเสียดายนะไม่งั้นเราจะได้ใช้ active แล้วก็สับสวับแซบโหเท่เหลือเกินอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป ติดคีย์ด้วยดีมากดีมาก โอเคเบิ้ลรัวๆนะน่าเสียดายจริงนะหลุด roll เพ <coughs> ราะเท้งเนี่ยมีข้อเสียนิดนึง ผมถึงต้องเก็บ active เท้งไว้ครับเพราะว่าจากการที่ได้ลองในไลฟ์เนี่ยเท้งเนี่ยมันโดนตีแล้วมันสะดุ้งเฮือกนะ โอเคมาได้เวลานะฮะเราจะใช้ active ของโกจิต้าไปเลยเพื่อทำการรีเลือดด้วย ก็แน่นอนว่าผมจะไม่ใช้ผีนะเพราะตอนนี้เราจะทำ damage กับมันแบบให้มันเวอร์ๆไปเลย ต่อมาฮะเราจะใช้ active ในของตัวใหม่ซึ่งเราจะไปใช้ในของเบจิต้านะเพราะว่าเบจิต้าเนี่ยมันแรงแล้วก็มัน sup เพื่อนด้วยนะก็เรามาดูความสามารถของมันอีกทีนะเพราะว่าที่เลือกมาใช้เนี่ยเพราะว่ามัน All Ally Attack Defense 15% ให้กับตัวฝั่งเพื่อนด้วยนั่นเองนะเพื่อนหลายๆตัวที่ติด cat เพิ่มก็จะถึกขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าก่อนใช้โกจิต้าก่อนนะครับเพื่อให้เกิดการ support เข้าไปก่อน มาโกจิต้าก็จะแรงระดับหนึ่งนะก็เรียกว่านิดนึงแหละเพราะว่าเรา stack มาน้อยด้วย และต่อกันที่ตัวใหม่ของเพื่อนฮะตัวเพื่อนก็จะตีแรงโคตรๆยิงเข้าไปเลย มายิงเข้าไป แรงสุดๆบอกเลยครับตัวเพื่อนก็จะแรงเวอร์ๆใช่ไหมครับบอกแล้วว่าตัวเพื่อนเนี่ยมันโคตรจะแบกเราสุดๆสิ่งต่อมานะฮะเราก็เอาตัวเพื่อนกลับไปยืนช่องแรกนะฮะเพราะว่าโกคูมันตีแล้วมันโอเคมากกว่านิดนึง หรือจริงๆถ้าไม่ซีเรียสเราก็สามารถเอาได้ฮะแต่ว่าอันนี้ผมไม่ค่อยอยากเสี่ยงเพราะว่ามันดันเป็นโกจิต้าแดงนี่แหละ เพราะอันนี้เป็นโกจิต้าแดงนะก็มาอย่างนี้แล้วก็ลุย โกคูตีแรงสุดๆแล้วก็โกจิต้าของ10ปีก็แน่นอนว่า10ปีโดนตีไม่เข้าอยู่แล้วนะจ๊ะ <coughs> อาจจะจบใน turn นี้เลยก็ได้นะ มาแล้วเราก็จะโดนตีหมู่ซึ่งตอนนี้เราจะโดนตีหมู่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าเรา lower มันไปแล้ว 66% เห็นไหมฮะแต่ถ้าเป็นปกติผมบอกกันเลยนะว่าถ้าไม่ใช้วิสหรือหุ่นกระป๋องเนี่ยโดนตีไส้ปิ้นไปแล้ว80 ล้านนะฮะโคตรแรงนะฮะตัวเพื่อนบอกแล้วว่าตัวเพื่อนโคตรจะแบกเราเลยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญสุดๆเลยว่าถ้าอยากเล่นให้ผ่านจริงต้องตัวเพื่อนไม่ติดคริ จัดไปจริงๆถ้าไม่ซีเรียสนะเราสามารถไปใช้ของเบจิโต้ได้นะแต่ว่าเบจิโต้มันไม่ sup เพื่อนไงคือตัวเองเก่งแหละก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใช้อะไรแหละ แต่ในร่างของโกคูมันดีอย่างหนึ่งคือไม้ตายเล็กมัน lower attack ด้วยมันก็ทำให้ turn หน้าเราปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย โกจิต้าผมนะฮะก็เกือบ50 ล้านนะก็แน่นอนว่ามันได้ stack อยู่แค่ turn เดียวแต่ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ว่าเราได้โกจิต้าออกมาใน roll ที่มาคู่กับตัวเพื่อนพอดีนะ มันก็เลยทำให้โกจิต้าเนี่ยก็จะไป sup ให้ตัวเพื่อนมันตีโคตรพ่อคุณแม่แรงเลยนะเห็นไหมว่าเมื่อกี้ damage 999นี่คือช่วยให้เราสามารถปิดไอโรเซตัวนี้ได้เลยนั่นเอง <coughs> ก็ถือว่าผ่านได้แต่ไม่ใช่ง่ายๆนะฮะนี่ เฮ้ยตายพอดีเลยเหรอโอ้ อดใช้ Active 7 ปีเลยอ่ะโอ้ไม่ได้ใช้ Active ของ7 ปีเลย50 ล้านแล้วฮะตัวเราฮะแรงโคตรๆผลพวงจากการมี sup ช่อง 3 ของโกจิต้าแดงด้วยนั่นเองนะก็ผ่านได้แค่ผ่านยากนิดนึงนะเราต้องจัด roll อะไรกันดีๆนิดนึงเห็นไหมฮะว่าเป็นอะไรที่ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็บอกว่าเทคนิคนี้มันก็ ช่วยได้ดีฮะแต่ข้อเสียก็คืออย่างที่ผมบอกนะว่าไอ้หุ่นกระป๋องเนี่ยนอกจากว่ามันจำกัดในการ drop และใช้ได้น้อยเนี่ยเราใช้ไปเนี่ยเรายังต้องไปสุ่มเสี่ยงกับการต่อสู้กับซามัสด้วยเพราะซามัสไม่ได้โดนเราซีซีหรือทำอะไรเลยนั่นเองนะครับเทคนิคก็จะประมาณนี้นั่นเองก็ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะลงแบบสบายๆโดยการใช้ตัวใหม่กันแล้วกันนะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วก็ขอให้ทุกคนผ่านด่านกันได้แล้วก็สนุกกับช่วงกิจกรรมนะใครยังเกลือก็ขอให้สู้ๆนะครับผมให้คนโชคดีในกิจกรรม Global Campaign กันด้วยนั่นเองขอทุกคนผ่านได้และรับเพชรกันไปขอให้สนุกกับกิจกรรมนะและไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีทุกคนอีกครั้ง โชคดีแล้วกัน